ดูระบบ ต้นทุเรียนครับ คือถ้าทุเรียนเราออกยอดอย่างนี้นะครับนี่ แตกยอดแบบงามๆอย่างเงี้ย ก็พูดง่ายๆว่าข้างล่าง รากเดินดีปกติ เรียกว่าไม่มีปัญหาครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ทุกต้นทุกต้นนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ช่วงนี้เจ้าของสวน ตัดหญ้าใหม่ออกขาว แล้วก็เริ่มตัดแต่งทุเรียน เดือนตุลานะครับ เพื่อรอมกรากุมภาให้มันแตกยอดใหม่ เผื่อมันจะออกลูก ก็อายุก็ค่อนข้าง พอสมควรเรียกว่าใหญ่พอสมควรแล้วแหละบางส่วนนะครับ ตัดติดกระสุมใต้โคนเลยไม่ต้องเอาไปทิ้ง แต่ดูการตัดของแกนะครับนี่ อันนี้ถือว่าเป็นต้น เก่าแล้วไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่ว่า ก็เริ่มจะพัฒนาดีขึ้น ไอ้ที่ชอบคือชอบต้นเนี้ย เรียกว่าใบไม้สุมนะครับสุมใส่โคนต้นเลยไม่ต้องไปทิ้งให้มันเป็นปุ๋ยเก็บความชื้น ก็ ดูการตัดแต่งนะครับ ส่วนมากก็จะเอาจาก โคน ยืดออกมานิดนึง ก็ราวๆประมาณเม็ดหน่อยๆที่เหลือก็ปล่อยทรงพุ่มแบบนี้เลย ก็ คือไม่ได้ตัดให้มันห่างมากแล้วก็บางจนเกินไปอ่ะ คือถ้าตัดห่างมากบางจัดมันก็ใบเลี้ยงมันน้อย พอใบเลี้ยงมันน้อยเสร็จ ช่วงเข้า มกรากุมภา เวลามันจะติดดอกออกลูกเนี่ย ช่วงนั้นน่ะเดี๋ยวใบเลี้ยงไม่พอ ก็ตัดห่างๆไม่มันไกลมาก เอาพอประมาณ ก็ให้มันดูดีด้วยนะครับ ดูความงามมันด้วย จริงๆแล้วชุดนี้มันก็น่าจะออกได้แล้วครับปีนี้ ปีที่แล้วโผล่มาดอกหนึ่ง มกราเมื่อกี้เนี่ยไม่มีเลยหายไปเฉยเลยต้นนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยมันก็น่าจะถึงเวลาแล้วน่าจะออกได้แล้ว ยังเป็นตาดอกตายอดใหม่อยู่เลย ก็รอลุ้นต่อครับต้นนี้ สำหรับมกรากุมภา ว่ามันจะออกดอกสักทีอย่าง โคนต้นก็ไม่ใช่เล็กๆแล้วครับนี่ มันเริ่มเลยเหมือนกัน ทุเรียนมันใหญ่แล้วถ้าใหญ่แบบนี้แล้วเนี่ยมันดูแลง่ายไม่ต้องอะไรมากมาย มันก็งามปกติเพราะรากมันเดินดีแล้วเนี่ย จะมีปัญหาก็เฉพาะทุเรียนเล็กเท่านั้นแหละครับ เนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ย ปลูกเข้าจะปีที่สองสูงอยู่แค่เมตรกว่าๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยปัญหาเยอะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ต้นไหนที่มันได้สุดนะครับแก้ซ่อมซ่อมแก้เนี่ยโอ้ยนานจริงๆยอมรับ อยู่ไปเถอะแบบเนี้ยกว่าจะขึ้นทะยือทะยานขึ้นมาได้พอใส่ปุ๋ยดีใจหน่อยถูกงามก็ก็น่าจะเดินดีสักพักมันก็จะหยุดอีกรอบ ชุดนี้ก็เหมือนกันนี่ ต้นนี้ไม่ขุดทิ้งกับบนหัวแล้วครับนี่ เฉพาะต้นนี้นะครับสองต้นเนี้ย ต้นเมื่อกี้กับมาต้นนี้นะครับ ปีก่อนนู้นแทบจะขุดทิ้งอยู่แล้ว ปัจจุบันนี้นะครับสภาพเป็นแบบนี้แล้วแหละ ต้นก็ประมาณนี้กลายเป็น โตช้า แต่ถ้าเทียบกับปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะโตทีเหมือนกัน ก็เลยเก็บของเก่าไว้อย่างเงี้ยปล่อยมัน สักวันมันต้องโตจนได้ ถ้ามันไม่ป่วยตายซะก่อน แต่ดูสภาพมันนะครับนี่ ก็เริ่มจะมี ยอดใหม่ออกมาหน่อย แต่โครงสร้างยังไม่ใบยังไม่หนาไม่ใหญ่ไม่งาม สุดท้ายก็ต้องรอเหมือนเดิมครับแบบเนี้ย ตอนไปต่อไม่ได้ มีเจ้าของสวน คนรดน้ำนะครับ ฉีดทั้งใบทั้งต้น คือรอบนี้ไม่ได้เปิดท่อตาม ไอ้ท่อ PE ตัดหญ้าเสร็จเลยลากสายยางเอา ก็พูดได้ง่ายก็ปรับตามสภาพครับ คือถ้าใบงอหงิกก็ฉีดยา แก้ปัญหาพวก เพลี้ยจักจั่น แต่ถ้าเหลืองมากๆใบร่วงยอดร่วง ก็ต้องแก้ปัญหาที่ไตรโคโดมา เพราะรากใต้ดิน ถ้าเหลืองจัดๆพวกเนี้ยอาจจะเป็นพวกรากเน่า ก็แก้ไปทีละอย่างไปทีละจุด เหมือนสภาพอย่างเงี้ย ทีเนี้ยโอกาสข้างล่าง เรียกว่าข้างล่างครึ่งหนึ่งอาจจะมีส่วนของพวกรากเน่าอยู่ เพราะยังมีส่วนที่มันเหลืองๆแต่คำว่าเหลืองมันก็ยังมียอดใหม่แทงขึ้นมา ส่วนดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ยังเขียวปกติ จริงๆแล้วต้นเดียวกันมันก็น่าจะ เหลืองก็เหลืองทั้งต้นเขียวก็เขียวทั้งต้นนะครับมันมีประเภทเหลืองครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่ง ใบก็ไม่ใหญ่ออกเหลือง อย่างน้อยๆก็ คือมันเหลืองก็จริงแต่ว่ายอดใหม่มันแตก ก็ยังพอมีแววว่ารากข้างล่างยังพอไปได้อยู่ ไม่ถึงกับ เจ๊งกระบง จากสภาพนี้นะครับนี่ เหลืองครึ่งต้น อีกครึ่งหนึ่งเขียวแต่ว่าทั้งเหลืองทั้งเขียวก็แตกยอด <coughs> ก็ พูดง่ายๆก็ปรับตามสภาพครับ เป็นโรคไหนก็แก้โรคนั้น ชุดนี้ก็เหมือนกันครับนี่ สังเกตดูยอดนะครับ พวกเนี้ย ดูยอดมั่งดูใบมั่งผสมลงกันไป คือถ้ามันยังเขียวดีสดชื่นอยู่ก็โอเค แต่ถ้าอันไหนเหลืองมากก็ต้องไปแก้ที่ราก ยอดงอมากก็ต้องแก้ด้วยยา <laughs> แก้ปัญหาตามสภาพ อย่างต้นนี้ก็โอเคครับนี่ดูดี ใช้ได้เลย ปัญหามันเกิดจาก แถวเดียวกันมันมีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็ก เวลาเปิดน้ำก็เปิดพร้อมกัน พอเปิดพร้อมกัน ต้นใหญ่20 นาทีมันก็ดูปกติ แต่ต้นเล็ก20 นาทีท่วมครับ จมน้ำปัญหาของมัน คือ ความโตไม่เท่ากันรากขยายไม่เท่ากัน แต่อยู่ในแถวเดียวกัน สังเกตดูนะครับเพราะว่า ชุดนั้นนั่น มีต้นใหญ่อย่างเงี้ย นี่ต้นใหญ่กว่าสูงประมาณ3 เมตรกับ3 เมตรกว่าจะไป4 เมตรแล้ว แล้วมันก็มีต้นเล็กปลูกใหม่เงี้ย ไอ้พวกนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่ ก็คือเกิดจากพวกรากเน่า โตไม่ทันเขา ไอ้พวกนี้ก็ โอเคนี่ ปีกว่าจะ2 ปี2 ปีแล้วมั้งครับต้นนี้ ได้แค่นี้แหละครับนี่ เพราะว่า กว่าจะ เลี้ยงกลับคืนมากว่าจะแก้ปัญหา กว่าจะย้อนได้แต่ละจุด ปัญหาเยอะ กว่าจะขึ้นมาแตกแขนงได้งามขนาดนี้ก็โอ้ย สารพัด ก็สังเกตดูแล้วก็มีส่วนครับ เพราะว่าชุดไหนที่เล็กๆอยู่เนี่ย อาจจะจมน้ำก่อนเพราะว่า เวลาเปิดพร้อมกัน อันนี้ใส่ยางลากเอา <laughs> เหมือนกับชุดเนี้ย ต้นใหญ่นี่ถ้าไม่เปิดให้นานก็น้ำไม่ถึง ต้นเล็กพอเปิดนานก็ท่วม มันก็เลยไปค่อย balance กัน เพราะไอ้พวกนี้น้ำเยอะก็ไม่เป็นไรนี่มันงามอยู่แล้วครับนี่ ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย น้ำเยอะก็ไม่เป็นไรโอเค20 นาทีระบบ หัว พ่นน้ำ2 ทางเนี่ย ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ปกติ แต่พวกนี้สิครับ ยิ่งเล็กยิ่งเจอน้ำจัด ยิ่งน้ำจัดก็ยิ่งเน่า ตามกันไม่ทัน ดูต้นนี้นะครับนี่ ต้นนี้ป่วยแล้วครับนี่ ยอดงอโค้งหมดเนี่ย ลักษณะไม่ค่อยดีแล้วครับต้นเนี่ย ยอดงอโค้งอย่างเงี้ย คือหนึ่งถ้าไม่ใช่รากก็ เพี้ยจักจั่นลง ยอด แบบนี้เลยนี่ เพราะว่าใบพวกนี้มัน ดูไม่มีราศีเลย นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ต้อง รักษาไปตามอาการ โอ้ย ยอดงอโค้งก็ต้องหาวิธีแก้อีก กว่าจะกลับมาได้นะครับชุดนี้ เนี่ยอย่างน้อยๆก็3 เดือน 4 เดือน กว่าจะครบรอบชุดหนึ่งชุดหนึ่งออกมาเนี่ย ชุดหนึ่งก็ใช้เวลา2 เดือน อีกชุดหนึ่งก็อีก2 เดือน ถึงจะแก้ปัญหาได้ ก็เรียกว่าค่อนข้างนานครับ สุดท้ายก็ต้องมา ลงที่ดินด้วย แล้วก็พ่นยาด้วย หมดทั้งสวนนี่ชอบอยู่ต้นนี้ต้นเดียวครับนี่ สูงมาก เรียกว่า ลำต้นนี่สูงมากเกือบ2 เมตรเลย ขนาดไซส์นะครับ กำไม่ถึงคอแล้ว โตเร็วต้นเนี้ย โตอย่างเร็วเลย ตอน ปลูกเมื่อ ปีที่แล้วประมาณกลางปี ต้นสูงก็ไซส์ๆกับชุดนี้แหละ สูงสักประมาณเมตรหนึ่ง ไซส์เดียวกันเนี่ย ปลูกกลางปีนะครับ ตกมาเดี๋ยวนี้นี่ ก็น่าเฉลี่ยอยู่ปีก็ ไม่รู้กี่เดือน นี่ก็ตุลาแล้ว สูงเริ่ม โตเร็วต้นเนี้ย เรียกว่างาม งามดีจริงๆแต่ก่อนเคยมีต้นมะละกอ2ต้นอยู่ด้านข้างนะครับ2มุมเนี่ย2ต้น คราวนี้ช่วงที่มีมะละกออยู่เนี่ยคือมันจะได้ร่มได้เงาเนี่ยใบพวกนี้อย่างงามเลย งามมากพวกเนี้ยใบเขียวงามยอด อวบ พอตั้งแต่ตัดมะละกอ2ต้นนี้ออกไอ้นี่เริ่มกระด้างกระด้างเหมือนกับมันเจอแดดจัด แต่ก็ยังคง โตได้เร็วอยู่ เรียกว่าค่อนข้างรากสมบูรณ์ แต่สู้ที่มีมะละกออยู่ไม่ได้ ตอนมีต้นมะละกออยู่อย่างงามเลย ปัจจุบันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เรียกว่ายอดแตกข้อดีเหมือนกัน งาม สมัยก่อนผสม ขี้วัว คลุกกระดิน เสร็จแล้วก็ขุยมะพร้าวรองพื้นปลูก ต้นแรกที่ใช้วิธีเนี้ย ผลปรากฏว่าปี ไม่ปีกว่าๆนิดๆดูลักษณะต้นนี้ครับ โอ้ยสุดยอดเลยแหละครับนี่ถือว่าใช้ได้เลย มันกำลังแตกยอดใหม่พวก ใบไหนที่ไม่ดีมันก็จะออกเหลืองสลัดทิ้ง นี่ถ้าปลูกได้แบบนี้ทุกต้นทุกต้นนะครับทั้งสวนเลยนะ กลางปีที่แล้วมาถึงเนี่ย ต้นใหญ่ขนาดเนี้ยแสดงว่า ใช้ได้เลยฝีมือ <laughs> เรื่องการดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำนี่ถือว่าสุดยอดครับนอกนั้นที่เห็นนู้นนั่นเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ยอดเดี๋ยวก็ป่วยโอ้สารพัดโรค มีต้นเดียวนี่แหละครับ ชอบที่สุด